สีสันสดใสโดนใจหลายๆคน วันนี้ผมพามาชมเจ้าตัวนี้เลย Honda Jazz หนึ่งจุดห้า S Auto นะ ปี สองพันสิบสาม สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาชมเนาะน้องจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ไปชมกันเลยดีกว่า
G Auto.
มาแล้วครับ มาชมกันเลยดีกว่าเนาะมาชมกันเลยนะครับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า S Auto ปี สองพันสิบสาม สีสันสดใสอย่างนี้เนี่ยบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับได้รถที่ดีมีคุณภาพแน่นอนนะรถเพิ่งเข้ามาเนาะรูปร่างหน้าตาโฉบเฉี่ยวทรงสปอร์ตอย่างนี้นะครับภายในกว้างขวางเนาะมาดูจากด้านหน้านะครับตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นฟ้าฟ้าครามก็ได้นะนะครับผมโดดเด่นนะไม่เหมือนใครนะครับผมบอกเลยว่าลูกค้าจะเป็นผู้นำในด้านสีสันแน่นอนนะครับสวยโดนใจเนาะมาดูนะครับตัวนี้นะครับมาดูกันเลยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส เนาะจะได้เป็นตัวล้อกระทะแต่เราใส่ที่ครอบให้สวยๆอย่างนี้นะครับยางปี สองพันยี่สิบสาม ยางใหม่ๆสี่ล้อเลยเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับผมอ่าฟิล์มตัวนี้เราติดให้เรียบร้อยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับมาพร้อมกับคิ้วนะครับตรงกระจกมองข้างนะครับสวยงามมากนะครับมือจับใส่โครเมียมให้เรียบร้อยเลยนะครับมาดูผิวพรรณน้องกันผิวพรรณบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคันนี้นะขนาดยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับผมมายังไงให้ดูอย่างนั้นก่อนเลยนะครับเซ็นเซอร์มีให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ จุดไปเลยอ่ามาพร้อมกับชุดกล้องหลังเรียบร้อยนะครับผมที่สำคัญตัวนี้นะครับผมมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วยนะนะครับผมเพิ่มความนะครับปลอดภัยในเวลาฝนตกเนาะนะครับผิวพรรณน้องบอกเลยว่าสวยงามนะครับผมมาดูรอบๆคันกันนะตัวนี้ผิวพรรณน้องบอกเลยนี่ บางเดิมนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวเราไปชมภายในกันว่าน้องสวยแค่ไหนไปชมกันครับผม อ่ะเรามาอยู่ภายในกันแล้วนะครับบอกเลยว่าคอนโซลด้านหน้านะคอนโซลเดิมนะครับตัวนี้นะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะบ่งบอกว่ารถคันนี้ได้รับการดูแลที่ดีไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับผมมาชุดกับจอทัชสกรีนนะครับหรือว่าเราไม่อยากก้มมองตรงนี้นะครับเรามีรีโมทให้นะครับมาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้เนาะแอร์นะครับเย็นฉ่ำแน่นอนนะครับแอร์เย็นๆอย่างนี้เลยนะครับไมล์ตัวนี้อยู่ประมาณ สองแสน นะครับลูกค้ารถปี สิบสาม ไมล์ สองแสน ก็ถือว่าใช้งานปกตินะครับไม่ได้ใช้งานหนักอะไรเนาะนะครับเบาะนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะตัวนี้นะเบาะใหญ่นะดูด้านนอกอาจจะมองว่าเออเป็นรถไซส์เล็กเบาะจะเล็กๆไหมนะครับนั่งไม่สะดวกสบายเนาะตัวนี้เบาะใหญ่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับฟองน้ำด้านในนะครับโฟมด้านในแข็งแรงสมบูรณ์นะครับไม่ยุบนะตัวนี้นะที่วางแก้วด้านข้างประตูด้านตรงกลางมีให้เรียบร้อยนะครับที่ชาร์จแบตเนาะรองรับ ยู เอส บี นะครับหรือว่าจะเป็นพวกไฟ สิบสอง โวลต์เรามีให้เรียบร้อยเลยนะตัวนี้เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันครับผม ห้องโดยสารด้านหลังนะครับผมกว้างขวางนะตัวนี้นะครับนั่งสะดวกสบายเนาะเบาะนะครับใหญ่นะครับนุ่มทำให้เวลานั่งนะครับโดยสารไปนะครับไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้สบายเลยนะครับผมไปกับครอบครัวก็ได้เป็นรถครอบครัวก็ได้นะตัวนี้ห้องเพดานนะครับด้านห้องโดยสารเนาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่บอบช้ำนะไม่เปื้อนนะครับได้รับการดูแลที่ดีเนาะจากเจ้าของเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับห้องเก็บของด้านหลังกันเนาะว่ากว้างแค่ไหนเนาะไปดูกันครับผม อ่าห้องเก็บของสัมภาระด้านหลังกันไปดูกันเลยครับผมตัวนี้บอกเลยว่ากว้างมากเลยนะครับลูกค้าเนาะแล้วที่สำคัญนะตัวนี้เบาะพับเก็บได้นะนะครับทำให้เวลาเราเดินทางไกลนะตัวนี้สะดวกสบายในการเก็บของนะราบเลยนะตัวนี้เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้อีกนะครับผมหรือว่าเราจะใช้สำหรับเวลาไปนอนแคมปิ้งเนาะเราสามารถเอาที่นอนมาปูพักได้เลยนะตัวนี้นะสุดยอดมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันนะอุปกรณ์นะครับผม ของเจ้า Honda Jazz ตัวนี้นะอุปกรณ์ของเรามีครบนะยางอะไหล่ยังไม่ได้ใช้เลยอุปกรณ์นะครับฉุกเฉินชุดเปลี่ยนยางอะไหล่แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้นะครับดูสังเกตดีๆนะผิวพรรณนะครับผมสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะครับผมรถคันนี้นะครับได้รับการดูแลที่ดีเนาะตัวฝาท้ายลืมบอกไปตัวฝาท้ายนะเป็นระบบโช้คเรียบร้อยนะครับลูกค้าเพิ่มความสะดวกสบายนะนะครับผิวพรรณน้องนะครับน็อตเดิมโรงงานนะตัวนี้นะครับน็อตเดิมๆเลยนะครับผิวพรรณน้องสะอาดสะอ้านนะตัวนี้นะครับได้รับการดูแลที่ดีเนาะนะครับผมมาดูโครงสร้างกันนะครับผมโครงสร้างตรงห้องโดยสารเนาะเริ่มจากห้องโดยสารกันเลยนะครับผมน็อตเดิมโรงงานนะตัวนี้นะครับผมน็อตเดิมๆนะครับผมโครงสร้างเม็ดอาร์คเดิมเลยนะตัวนี้นะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับสีไม่ผิดเพี้ยนนะครับรถไม่เคยอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับผมโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับเป็นเพจเดิมโรงงานนะตัวนี้นะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผมติดแน่นเนาะเดิมๆโรงงานนะครับโครงสร้างตรงห้องด้านหน้าทีนี้นะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะตัวนี้นะครับอาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยแต่เราเก็บรายละเอียดให้นะครับก่อนส่งมอบให้ลูกค้าแน่นอนนะครับผมสแคปเพจติดให้เรียบร้อยนะครับทั้งสี่บานเลยนะตัวนี้นะเดี๋ยวเราไปดูขุมพลังเพิ่มเติมกันว่าสภาพสวยแค่ไหนไปดูกันครับผม อ่าเรามาดูขุมพลังของน้องกันนะครับผมฝากระโปรงนะครับได้ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานนะตัวนี้สติกเกอร์มอกยังติดแน่นนะครับผมกระโปรงเดิมโรงงานแผ่นกันความร้อนมีให้เรียบร้อยน็อตเดิมๆนะตัวนี้นะครับเราค่อยๆดูกันไปเนาะน็อตเดิมโรงงานนะครับ นะครับตัวนี้ผิวพรรณสวยงามนะตัวนี้น็อตเดิมโรงงานนะครับผมนี่สังเกตง่ายๆสีแต้มนี่คือสีเดิมโรงงานนะครับผมอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะเครื่องไม่เยิ้มนะครับผมเครื่องไม่มีน้ำมันหยดไม่เยิ้มนะครับสะอาดสะอ้านนะตัวนี้มาพร้อมกับสี่สูบแถวเรียงนะตัวนี้นะเป็นเครื่อง i วี Tech เรียบร้อยนะของ Honda นะครับผมอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หม้อน้ำนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมรถดีๆสวยๆอย่างนี้นะลูกค้าได้ยินราคาอาจจะตกใจนะราคาไม่ถึง สองแสน นะครับลูกค้าตัวนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า S Auto ปี สองพันสิบสาม นะครับผมที่สำคัญนะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะขัดสีเคลือบเงาให้ก่อนส่งมอบนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับตัวนี้ภาษีพรบครบแถมเติมน้ำมันให้ ขับกลับบ้านอีกเออแล้วที่สำคัญนะครับเรารับประกันโดยศูนย์ Nissan อุบลราชธานีเพราะว่าเราเป็นโชว์รูมในเครือของ Nissan อุบลราชธานีเนาะลูกค้านะครับสนใจอยากมาทดลองขับนะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก สอง หก สาม หก พี่เต้นะครับผมยินดีให้บริการนะครับผมไม่มีวันหยุดราชการนะลูกค้าสามารถปรึกษาหรือว่านัดหมายมาจับจองเป็นเจ้าของทดลองขับได้ที่ ดี Auto Used Car อุบลราชธานีรีบมาจับจองเป็นเจ้าของนะครับผมสำหรับรถดีๆมีคุณภาพสีสันสดใสที่อยู่ในใจของหลายๆคนรีบมากันครับผม
T Auto.